เมื่อพูดถึงมอเตอร์ไซค์แนว Naked Bike ขนาดเล็กที่รวมเอาความสปอร์ต ความคล่องตัวและราคาที่เข้าถึงได้เข้ามาไว้ด้วยกัน ปี สองพันยี่สิบหก Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือหนึ่งในรุ่นที่โดดเด่นที่สุด ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถรุ่นนี้อย่างละเอียด ที่ถูกออกแบบมาสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความสมดุลระหว่างรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว สมรรถนะที่ประหยัดและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะมอเตอร์ไซค์ที่คุ้มค่า และในโฉมปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ก้าวไปอีกขั้นโดยเฉพาะเวอร์ชั่นสีขาวที่ดูโดดเด่น สะอาดตาและทันสมัยจนสามารถสะกดทุกสายตาได้ทันทีที่ปรากฏบนถนน Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกสร้างขึ้นมาโดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มผู้ขับขี่หน้าใหม่และผู้ที่ต้องการรถสำหรับใช้งานในเมือง แต่กลับมาพร้อมดีไซน์ที่ดูมีมิติและเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบเดียวกับมอเตอร์ไซค์เครื่องใหญ่ ตั้งแต่แรกเห็นรายละเอียดเส้นสายคมชัดเฟรมกระชับและแฟริงที่ดูดุดันสื่อสารถึงความเป็น Streetfighter ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สีขาวช่วยขับเส้นสายตัวถังให้ดูชัดเจนและพรีเมียมยิ่งขึ้น ชุดไฟหน้าเลดพร้อมไฟ daylight ด้านหน้าดูเฉียบคม เพิ่มความดุดันในมุมมองแรกขณะที่ถังน้ำมันทรงบึกบึนและเฟรมที่เผยโครงสร้างบางส่วนทำให้รถมีเอกลักษณ์แบบ Naked Bike อย่างแท้จริง ตำแหน่งแฮนด์และเบาะนั่งถูกออกแบบให้ขี่ง่าย ควบคุมคล่องตัวเหมาะกับการขับในเมืองและยังพร้อมสำหรับทริปในวันหยุด เบื้องหลังรูปลักษณ์สปอร์ตนี้คือขุมพลังเครื่องยนต์สูบเดียว ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ถูกปรับจูนมาให้ตอบสนองได้อย่างราบรื่นและต่อเนื่อง ให้กำลังเพียงพอสำหรับการเร่งแซงในเมืองและการขับด้วยความเร็วปานกลางบนถนนใหญ่ ระบบหัวฉีดช่วยให้การจ่ายน้ำมันมีประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้ได้ทั้งอัตราเร่งที่ดีและความประหยัดเชื้อเพลิงที่น่าพอใจ เป็นเครื่องยนต์ที่เหมาะกับการใช้งานทุกวัน เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นเสียงท่อไอเสียให้ character แบบสปอร์ตแต่ไม่ดังจนเกินไป ถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวสำหรับผู้เริ่มต้นและผู้ที่มีประสบการณ์แล้ว ด้านโครงสร้างและช่วงล่าง Keeway ก็ไม่มองข้ามเฟรมถูกออกแบบมาให้แข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบา ทำให้การควบคุมคล่องตัวโช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down ไม่เพียงแต่ทำให้รถดูพรีเมียมขึ้น แต่ยังช่วยให้ควบคุมแม่นยำมากขึ้น ด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวที่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและเสถียรภาพเวลาขับเข้าโค้ง ระบบเบรกดิสหน้าหลังมาพร้อมระบบ ซี บี เอส หรือ ABS แล้วแต่รุ่นยิ่งทำให้ผู้ขับมั่นใจเมื่อต้องหยุดรถกระทันหัน ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยให้ RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่สวยงามแต่ยังใช้งานได้จริงและปลอดภัย โดยเฉพาะสำหรับผู้ขับขี่มือใหม่ ความสบายในการขับก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ เบาะนั่งถูกออกแบบให้ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ตำแหน่งท่านั่งที่ไม่ก้มมากเกินไป ลดความเมื่อยล้าในการเดินทางการควบคุมรถทำได้ง่ายแผงหน้าปัดดิจิทัลอ่านค่าได้ชัดเจน ให้ข้อมูลครบทั้งความเร็วระดับน้ำมันเกียร์และระยะทางทุกอย่างมาในดีไซน์ทันสมัยที่เข้ากับรูปลักษณ์โดยรวมของรถ จุดเด่นที่ทำให้โฉม สองพันยี่สิบหก พิเศษขึ้นคือการอัปเกรดในหลายด้าน ตั้งแต่ดีไซน์ตัวถังที่เฉียบคมยิ่งขึ้น ไฟหน้าและไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ไปจนถึงการปรับจูนเครื่องยนต์ให้เดินเรียบและตอบสนองนุ่มนวลขึ้น สีขาวที่ถูกใช้กับรุ่นนี้ดูมีคุณภาพสูงขึ้น ทั้งการเคลือบสีและความละเอียดของงานประกอบ ทำให้รถมีภาพลักษณ์ที่ดูแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน สำหรับตลาดประเทศไทยราคาเปิดตัวของ Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม Naked Bike หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มองหารถคันแรกที่ทั้งดูดีและใช้งานได้จริง ขณะเดียวกันก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ขับที่มีประสบการณ์แล้ว และกำลังมองหารถเบาๆคล่องตัวสำหรับการเดินทางประจำวันค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำเครื่องยนต์ทนทานและประหยัดน้ำมัน คือเหตุผลที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าลงทุน บนท้องถนน RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ได้ให้ความรู้สึกเป็นเพียงมอเตอร์ไซค์เริ่มต้น แต่กลับมีคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นจนหลายคนอาจเข้าใจผิดว่าเป็นรถ ซี ซี สูงกว่า ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันชุดไฟเลดล้ออัลลอยลายสปอร์ตและท่าทางการขับที่มั่นใจรุ่นสีขาวช่วยขับให้รถดูหรูและสะอาดตา จะติดสติกเกอร์แต่งเพิ่มหรือปล่อยเดิมๆ ก็ยังดูเฉียบไม่แพ้ใคร สิ่งที่ทำให้ RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก น่าสนใจที่สุดคือการผสมผสานความสนุกและการใช้งานจริงไว้ด้วยกัน การบังคับเลี้ยวทำได้ง่ายน้ำหนักเบาควบคุมสนุก แต่ก็ยังมั่นคงเวลาขับด้วยความเร็วสูงหรือเข้าโค้ง ท่านั่งที่สบายช่วยให้ขี่ได้นานโดยไม่เมื่อยหลังหรือข้อมือ นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ทำให้ทุกการขับกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ แม้ในชีวิตประจำวันก็ยังเต็มไปด้วยความสนุก ในด้านเทคโนโลยี Keeway ก็จัดมาให้ครบไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มระบบ ระบบหัวฉีดที่แม่นยำชุดไฟเลดรอบคันและระบบเบรกที่ทันสมัยรายละเอียดเล็กๆ อย่างกระจกมองข้างดีไซน์สปอร์ต ล้ออัลลอยลายใหม่และปลายท่อที่เฉียบคมต่างเสริมภาพลักษณ์ให้รถรุ่นนี้ดึงดูดมากขึ้น เมื่อเรามาถึงช่วงท้ายขององค์การรีวิว Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก สีขาวคงชัดเจนแล้วว่านี่ไม่ใช่แค่รถสำหรับผู้เริ่มต้น แต่มันคือมอเตอร์ไซค์ที่รวมความสวยงาม ความประหยัดความสบายและความสนุกในการขับเข้าไว้ในคันเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่มองหารถคันแรก หรือผู้ที่มีประสบการณ์ที่อยากได้รถเบาๆสำหรับใช้ทุกวัน RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ไว้ใจได้ และราคาที่เข้าถึงได้ในประเทศไทย ทำให้มันโดดเด่นเป็นพิเศษในกลุ่มรถระดับเดียวกัน นี่คือรถที่พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเครื่องยนต์ใหญ่เพื่อให้ได้ความตื่นเต้นในการขับ บางครั้งสิ่งที่สำคัญคือการควบคุมที่สนุก ความคล่องตัวและความคุ้มค่าซึ่ง Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็มอบทั้งหมดนี้ไว้ในแพ็กเกจเดียว สำหรับปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถูกปรับปรุงให้เฉียบคมขึ้น ขี่นุ่มนวลขึ้นและดูสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิม ขอบคุณที่อยู่กับเราที่ WA Auto Review ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆด้วยข้อมูลครบถ้วนและนำเสนอด้วยความใส่ใจ หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่รวมความสปอร์ตและความเป็นมิตรต่อการใช้งานจริง ปี สองพันยี่สิบหก Keeway RKF หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีขาวคือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด